ในชุดนะครับจะประกอบด้วยโดรนรีโมท Protection Guard 4 อันนะครับใบพัด 4 ใบ ที่ชาร์จแล้วก็ไขควงนะครับ ต่อไปวิธีการติดตั้ง Protection Guard นะครับ ตัว Protection Guard จะติดทางด้านล่างของตัว ใบพัดโดรนนะครับ ใส่ทางด้านล่างนะครับ วิธีใส่เนี่ยให้เราพลิกโดรนกลับมาครับ จะเห็นว่ามันจะมีแง่งอยู่ 2 อันนะครับ แล้วก็เอาตัว Protection Guard เนี่ยสอดไว้ตรงนี้ นะครับ กดไว้แล้วก็ดัน ทำการล็อกนะครับ ทีนี้ก็จะล็อกแน่นเลย เวลาเอาออกนะครับ ก็กดตรงเดือยตรงนี้ กดตรงเดือยนี้นะครับ แล้วก็ปลดออก นะครับ โอเค เรียบร้อยที่การชาร์จแบตนะครับ แบตจะอยู่ทางด้านล่างนะฮะ ดึงออกมา ตรงนี้ จะมีรูไมโคร USB นะครับ แล้วก็เอาสายชาร์จเนี่ยเสียบเข้าไป แล้วหัว USB ตรงนี้ก็เอาที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ สวมแล้วก็เอาไปชาร์จได้เลยนะฮะ เวลาชาร์จ จะมีไฟแดงตรงนี้นะฮะ ไฟแดงขึ้นตรงนี้ ไฟแดงดับก็คือชาร์จเต็มนะครับ เราดึงออกใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง วิธีการเชื่อมต่อกับรีโมทนะครับ กดสวิตช์ที่ตัวโดรนนะครับ กดค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะฮะ โอเค ต่อไปเปิดสวิตช์ที่ตัวรีโมทนะครับ ไฟที่รีโมทก็จะกระพริบแบบนี้ ไฟที่โดรนกระพริบอย่างนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับ ต้องจับคู่กันก่อน วิธีการจับคู่นะครับทำได้โดยการดันคันโยกซ้ายนะครับ ขึ้นให้สุดแล้วลงให้สุด 1 ครั้งนะครับ แบบนี้ สังเกตไฟที่ตัวโดรนจะติดค้างนะครับ ไฟที่รีโมทก็จะติดค้าง อย่างนี้คือพร้อมเล่นแล้วนะฮะ ต่อไปอธิบายวิธีการเล่นนะครับ อธิบายทีละปุ่มนะครับ คันโยกซ้ายนะครับ ดันขึ้นบินขึ้น ดันลงบินลงนะครับผลักซ้ายหมุนซ้ายผลักขวาหมุนขวา คันโยกทางด้านขวานะครับ ดันขึ้นเดินหน้า ดันลงถอยหลังผลักซ้ายบินไปซ้ายผลักขวาบินไปขวานะครับ ส่วนปุ่มนี้ครับตีลังกานะฮะ วิธีการใช้งานนะครับ ให้กดแล้วดันขึ้นเดินหน้าม้วนหน้านะครับ กดปุ๊บ ดันลงถอยหลังม้วนหลังนะครับผลักปุ๊บไปซ้ายหรือไปขวาก็ตีลังกาม้วนซ้ายม้วนขวานะครับ ส่วนตรงด้านนี้นะครับ คือความเร็วนะครับ เพิ่ม speed ฟังเสียงนะครับ ปิ๊บปิ๊บ สองปิ๊บนะครับ speed 2บินเร็วขึ้น ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ speed 3นะครับบินเร็วที่สุด ปิ๊บเดียวนะครับ กลับมา speed 1บินช้าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ 1 2 3 4 ตรงนี้เป็นตัวจูนนะครับ ถ้าโดรนมีอาการบินเดินหน้านะครับ ให้เราจูนถอยหลังนะครับ ถ้าโดรนบินถอยหลังก็จูนเดินหน้านะครับ โดรนบินไปซ้ายก็จูนขวา โดรนบินไปขวาก็จูนซ้ายนะครับ แก้อาการนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ จะเป็นรูปโดรนบินขึ้นกับบินลง กดครั้งแรก โดรนจะบินขึ้นอัตโนมัตินะครับ กดอีกครั้งหนึ่งโดรนจะลงจอดอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นตัวเปิดปิดไฟนะครับ กดเพื่อปิดไฟนะครับ กดเพื่อเปิดไฟ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอนะครับ กด1ครั้งถ่ายรูปนะครับ กดสั้นๆกดสั้นๆจะเป็นการถ่ายรูป แต่ถ้าจะถ่ายวิดีโอให้กดค้างไว้ครับ มันจะดัง2ครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่ม Headless Mode นะครับ Headless Mode เอาไว้ใช้ง่ายๆนะครับ วิธีการใช้กด1ครั้งนะครับ แล้วกดถอยหลังโดรนจะบินกลับมาทางด้านทิศด้านหลังนะครับ ส่วนสุดท้ายครับ ตรงนี้เป็นที่ใส่มือถือนะครับ เวลาดึงให้ดึงออกมาแบบนี้ทั้งหมดนะครับอย่าดึงด้านใดด้านหนึ่งอาจจะหักได้นะครับ ก็ดึงออกมาแล้วก็ใส่โทรศัพท์มือถือครับ ต่อไปเป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ กดปุ่มเปิดโดรนก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาที่โทรศัพท์เรานะครับ เลือก Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็มาเลือก Wi-Fi ของตัวโดรนนะครับ Wi-Fi ของตัวโดรนจะขึ้นต้นด้วยว่า Wi-Fi UFO นะครับ Wi-Fi UFO แล้วก็แตะเลยครับ แตะเลย พอแตะมาปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นว่า เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เราเลือกคำว่ารักษาการเชื่อมต่อไว้ เมื่อเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อย เราเข้ามาแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดไว้ครับผม แล้วพอเขาเรียกมาบอกว่าให้อนุญาตเข้าถึงตำแหน่งหรือเข้าถึงรูปภาพแล้วก็อนุญาตไปให้หมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ จะเข้าสู่โหมดกล้องแล้วนะฮะ พอเข้ามาเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่อันที่1นะครับ ไล่ไปสุดท้ายเลยนะฮะ อันแรกคือเครื่องหมายย้อนกลับนะครับ เมื่อเราแตะปุ๊บ ก็จะย้อนกลับมาหน้าแรกนะครับ ต่อไปอันนี้คือเครื่องหมายถ่ายรูปนะครับ เรากดถ่ายครับ อันนี้ถ่ายรูปแล้วนะฮะ ถัดมาคือถ่ายวิดีโอ กดปุ๊บถ่ายวิดีโอนะฮะ บันทึกภาพไปนะครับ เมื่อเราต้องการพอแล้วเราก็กดอีกทีหนึ่ง ปุ่มถัดไปนะครับ อันนี้เป็นลักษณะรูปภาพ แตะปุ๊บจะเข้าแกลเลอรี่นะครับ อันนี้ดูภาพถ่ายที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถลบได้เลย รูปภาพหรือวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ย สามารถจะดูผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าจะดูในแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ โอเค ลบได้นะครับ ลบได้ ต่อไป VR นะครับ เมื่อเราแตะปุ๊บจะขึ้นเป็น2หน้าจอนะครับ2หน้าจอนี้เอาไว้ใช้ ร่วมกันกับแว่น VR นะครับ180 นี่คือภาพกับหัวนะครับ กับหัวภาพ รูปฟันเฟืองไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้นะฮะ ส่วน 30 นี่คือความเร็วนะครับ 30 บินช้านะครับ 60 บินเร็วขึ้น 100 บินโต้ลมแรงนะครับ ตัวถัดมาเป็นรูปจอยนะครับ ก็คือเราจะใช้ รีโมทจากมือถือเรานะครับ เมื่อเรากดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีตัว คันโยกให้บังคับนะครับ ก็เหมือนกับตัวรีโมทเลย นะฮะทีนี้เมื่อเรากดตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็จะขึ้นแถบตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับ อันนี้คือจูนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ จูนแก้อาการตอนมันเอียงซ้ายเอียงขวา ส่วนแนวตั้งก็คือจูนแก้อาการบินเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ปุ่มทางขวาสุดนะครับ แถวที่2นะฮะเมื่อเรากดปุ๊บมันจะขึ้นมาอยู่2อัน ปุ่มด้านนี้เป็นลูกศรขึ้น อันนี้คือกดปุ๊บมันจะบินขึ้นอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มถัดมากดปุ๊บมันจะลงจอดอัตโนมัตินะฮะ ส่วนอันนี้ จะเป็นรูปลักษณะจุดไข่ปลานะครับ ลองกดดู ตรงนี้ ตัวบังคับทิศทางจะหายไปนะครับ เวลาเราเล่นเราสามารถ บังคับทิศทางได้โดยการลากเส้น สมมุติเราอยากให้บินวงกลมเราวาดวงกลมครับ ตัวโดรนจะบินวนเป็นวงกลมตามรูปนะครับ เมื่อบินจบครบปุ๊บมันจะหายไปและโดรนจะบินหยุดนิ่งๆอยู่กับที่ เราสามารถลากยังไงก็ได้นะครับ เต็มไปหมดเลยแล้วแต่เราเลย แล้วถ้าเราอยากจะยกเลิกการบินตามเส้นที่เราวาดให้เราแตะครับ อันนี้คือยกเลิกนะฮะ ต่อไปนะครับ สัญลักษณ์เป็นวงรีนะครับ แล้วก็มีเหมือนเข็มแทง อันนี้คือ gravity sensor กดปุ๊บนะครับ สังเกตว่าจอยตรงนี้ปกติเราจะขยับได้ แต่นี้ผมถูแล้วก็ไม่ไปนะฮะ ตรงนี้จะใช้การเอียงมือถือในการควบคุมนะครับ ถ้าเราต้องการให้เดินหน้าให้เราเอียงโทรศัพท์ไปนะครับ ถอยหลังสังเกตลูกกลมๆนะครับ นี่ถอยหลังนะฮะ เอียงซ้ายนะครับ เอียงขวาใช้การเอียงโทรศัพท์เอานะครับ โอเค โหมดนี้ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะฮะ แตะนะครับ ส่วนปุ่มนี้คือปุ่มตีลังกานะครับ ปุ่มแรกของแถว2ลองกดดูครับปุ๊บจะเป็นดำๆนะฮะ ลองตีลังกาม้วนหน้า ดันปุ๊บ เมื่อเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลับเข้ามาขาวเหมือนเดิมนะครับ ตีลังกาม้วนหลังนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้คือ Headless Mode นะครับ เหมือนที่อธิบายไป คือพอกดตัวนี้ปุ๊บ กดถอยหลังปุ๊บ โดรนจะบินถอยหลังกลับมาได้เลย นะฮะ ส่วนตรงนี้คือการกลับกล้องนะครับ ลองกลับกล้องดูปึ้ม อันนี้จะใช้กล้องตัวที่2นะครับ โหมดชู2นิ้วนะครับ โหมดนี้คือมันจะจับภาพนะครับ เวลาเราชู2นิ้วนะครับ เขาจะถ่ายรูปเองอัตโนมัติลองชูนะครับ พอชู2นิ้วปุ๊บเขาก็จะถ่ายรูป ลองอีกทีนึง นะครับ ชู2นิ้วเสร็จปุ๊บแล้วก็แอคท่าได้เลยนะฮะ ภาพก็จะถูกเข้าไปเก็บในแกลเลอรี่นะฮะ เมื่อกี้อันนี้นะฮะ กับอันนี้ โอเค ก็ลบนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ อันนี้เป็นโหมดแต่งเพลงนะครับ เราสามารถเลือกเพลงประกอบได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นพวกโหมดตกแต่งแสงนะครับ เท่านี้ครับผม